สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการสายใยกศนกับอภิญญาบุญยประนัยนะคะพบกันทุกๆวันจันทร์ในเวลาแบบนี้ สิบนาฬิกานะคะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะเราได้มีโอกาสจะพูดคุยกันกับกศนจังหวัดที่กุ๊กต้องบอกว่าเป็นจังหวัดที่กุ๊กอยากอยู่มากที่สุดรองจากกรุงเทพมหานครนั่นก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่บอกว่าอยากไปอยู่มากที่สุดเพราะว่าที่นี่มีสิ่งแวดล้อมมีคุณภาพชีวิตที่ดูดีมากน่าไปอยู่มากจริงๆนะคะและนอกจากนี้ในเรื่องของการจัดการศึกษาก็ยังมีความน่าสนใจอีกด้วยค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากสำนักงานกศนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญพิเศษมากันหลายท่านนะคะแต่ว่าในช่วงแรกนี้คุยกับสองท่านนี้ก่อนค่ะท่านแรกค่ะท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณสันติต่วนชะเอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะคุณพรเทพทัศนสุวรรณค่ะผู้อำนวยการกศนอำเภอสองพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายใยกศนนะคะก่อนอื่นนี้เราคงต้องทำความรู้จักกับสุพรรณบุรีให้มากยิ่งขึ้นแน่นอนอย่างที่บอกไปว่าใครๆก็รู้ว่าสุพรรณเนี่ยน่าอยู่จริงๆทางไปมาก็สะดวกแล้วก็ยังมีสาธารณูปโภคครบครันนะคะสำหรับท่านรองผอเนี่ยถ้าเผื่อจะให้อธิบายความเป็นสุพรรณบุรีในแง่ของกศนเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดที่พูดถึงแล้วก็ชาวบ้านทั่วไปก็จะมองว่าเอ๊ะเมืองสุพรรณเนี่ยน่าอยู่จริงหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
ไปมาสะดวกเห็นรถลาวิ่งไปมาทางก็ดีครับเมืองสุพรรณน่าอยู่จริงๆครับแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันบริหารพัฒนาท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณก็หลายหน่วยงานครับกศนก็เป็นหน่วยงานหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ในในหลายหน่วยงานของจังหวัดสิ่งที่ต้องขอนำเรียนนะครับก็คือเราได้รับนโยบายจากสำนักงานกศนเราก็เอานำไปปฏิบัติในพื้นที่ขอเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนว่า
ค่ะ
กศนสุพรรณเนี่ยได้บริหารงานโดยแบ่งเป็นสิบอำเภอตามการปกครองก็จะมีอำเภอเมืองอำเภออู่ทองอำเภอด่านช้างอำเภอดอนเจดีย์อำเภอสองพี่น้องและอำเภอบางปะมาหนองยะไซเดิมบางนางบวชสามชุกและก็ศรีประจัน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ หลายอย่างที่เราดึงศักยภาพของคนสุพรรณ เช่นศักยภาพของประชาชน เรามีศิลปินของสุพรรณที่คลุกคลีกับชาวกศนมากก็คือคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันของอำเภอศรีประจัน
ค่ะ
นะครับ อีกสองสามท่านที่ทางอำเภอ หรือผู้บริหารกศนอำเภอได้เชิญชวนมาช่วยงานกศน นะครับ ศิลปินที่โด่งดังของประเทศก็มีท่าน แอดคาราบาว
อืม
นะครับ จากการปกครองที่แบ่งออกเป็นสิบอำเภอเนี้ย แต่ละอำเภอเรามีกศนอำเภอ
ค่ะ
เรามีคนกศนทั้งจังหวัด ผู้บริหารสิบท่าน ครูกศนตำบลครูสรช รวมแล้วสองร้อยเก้าสิบกว่าคน
ค่ะ
นะครับ ได้กระจายลงพื้นที่ในการปฏิบัติงานตามนโยบายของกศน เอ่อพอดีวันนี้ท่านผอ.จังหวัดท่านติดอบรม
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารชั้นสูงกับสำนักงานกพ
ค่ะ
ผมเลยเป็นตัวแทนของสำนักงานกศนจังหวัดสุพรรณได้มานำเรียนท่านผู้ชมนะครับกศนสุพรรณบุรีเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัด ตัวสำนักงานเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณยี่สิบโล
ค่ะ
มาอยู่ที่ตำบลศาลาขาว ท่านนึกไม่ออกก็คือใกล้ๆติดกับตำบลสวนแตงครับของจังหวัดสุพรรณบุรีในเขตอำเภอเมือง
ค่ะ
นะครับ มีผู้บริหารกศนอำเภอทั้งหมดสิบท่านนะตามการปกครองของ ฝ่ายปกครองสิบอำเภอนะครับ จากการนำนโยบายของกศนไปปฏิบัติท่านผู้อำนวยการจังหวัดท่านได้ มีการประชุมหารือ
ค่ะ
ชี้แจงรายละเอียด นะครับชี้แจงรายละเอียดแล้วก็ได้นำนโยบายนั้น ไปปฏิบัติ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชี้แจงรายละเอียดกับผู้บริหารอำเภอ
อืม
กระทั่งแม้มีการประชุมชี้แจงกับครูกศนตำบลครูสรช
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เพื่อนำนโยบายไปเข้ากับบริบทของอำเภอของตำบลของตัวเอง
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจในรอบปีห้าเจ็ดที่ผ่านมา เราได้รับความไว้วางใจ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม
และก็จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
ในการจัดงานการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ที่ผ่านมา เราได้รับความไว้วางใจจากสองหน่วยงานนี้ให้เป็นกรรมการฝ่ายประมวลผล การแข่งขัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
จากที่ได้เข้าร่วมประชุมกับท่านผู้ว่าและท่าน ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเห็นศักยภาพคนกศน จึงให้เราดำเนินการเป็นคณะกรรมการใน ในด้านนี้ จากการดำเนินงานมาเราได้รับคำชม
ค่ะ
ว่า ปฏิบัติได้ดีมากนะครับ จากเนี่ยอย่างในรูปภาพนั้นก็ท่านวราวุฒิศิลปอาชาได้มาเยี่ยมเยี่ยมชม
ค่ะ
call center ของเรานะครับ
อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่เรานำไปปฏิบัติในพื้นที่ก็คือ ได้มอบหมายให้อำเภอ ไปดูบริบทของอำเภอตัวเอง
ค่ะ
ว่ากิจกรรมทั้งหมดที่กศน.มีอยู่นั้นจะเน้นไปเรื่องอะไร
อืม
เพื่อจะให้การบริการนั้นให้เข้าถึงประชาชน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เรามีผู้รับบริการสายสามัญนะครับ สายสามัญ
ค่ะ
จำนวนทั้งหมด เก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับ เป็นนักศึกษาปกติ แปดพันเก้าร้อยสามสิบหก คน อยู่ในระดับประถม เจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน ม.ต้น สามพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ม.ปลาย ห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีนักศึกษาที่เป็นผู้พิการทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสาม คน ระดับประถม สามร้อยสามสิบสาม คน
ค่ะ
ระดับม.ต้น สามสิบเก้า คน ระดับม.ปลาย ยี่สิบเอ็ด คน จากกิจกรรมต่างๆที่เราทำ เรายังมีได้นำนโยบายของสำนักงานกศน.ไปปฏิบัติก็คือ ได้เปิดสอนโปรแกรม English โปรแกรม
ค่ะ
ซึ่งมีนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็เห็นผลชัดเจน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้มาเยี่ยมเยียนเราแล้วก็ได้ชมว่ากศน.ทำจริง
อืม
ได้ผลจริง มีนักศึกษา
ค่ะ
สิบเก้า คนที่พูดภาษาอังกฤษได้เลย เพราะเรามีครูที่ทางกศน.ใหญ่เนี่ยให้ไปก็คือเป็นครูจากฟิลิปปินส์มา
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้ปฏิบัตินอกจากกิจกรรมทางด้านสายสามัญอาชีพ เราก็ดำเนินการหลายกิจกรรมเราสนองตอบต่อยุทธศาสตร์ของจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
สิ่งที่ได้ชี้แจงกับท่านผู้บริหารอำเภอและครูเราไปก็คือทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้ประชาชนคนสุพรรณได้รับบริการกศน.ที่ดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายสามัญหรือสายอาชีพ
ค่ะ
กิจกรรมหนึ่งที่เราภูมิภาคภูมิใจก็คือกิจกรรมเรื่องกิจกรรมทางด้านอัธยาศัยส่งเสริมการอ่าน ซึ่งเดี๋ยวจะมีผู้ที่มาบอกกล่าวถึงเรื่องกิจกรรมนะครับอันดับแรกนี่ผมที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการศึกษาที่เราสอนคนพิการ
ค่ะ
ก็พอดีมีอำเภอหนึ่งฮะที่ว่าเด่นเรื่องนี้
อืม
ก็จะขอให้ผอ.อำเภอสองพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ท่านพรเทพได้พูดรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินการกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องผู้พิการ
ค่ะ ค่ะ
ของอำเภอสองพี่น้อง
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ซึ่งอย่างที่เห็นในภาพรวมนะคะ ที่ท่านรองผอ.สันติได้เล่าให้ฟังไปนะคะ ว่าก็มีความพร้อมหลายอย่าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องทำงานสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดด้วย ของจากสำนักงานกศน.จากส่วนกลางด้วย ซึ่งแน่นอนว่าทำได้ดีแล้วก็ได้รับคำชมมาจากหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีภาคีเครือข่ายที่น่ารักมากนะคะ ที่ทำงานร่วมกับกศน.
แต่ว่าจุดแรกที่มีความโดดเด่นอย่างที่บอกว่ามีนักเรียนซึ่งเป็นผู้พิการนะคะอยู่หลายร้อยคนเลยทีเดียว จุดนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อกับทางด้านของผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองพี่น้องนะคะ ท่านผอ.พรเทพทัศนสุวรรณค่ะค่ะ ในส่วนนี้นะคะเรามีการจัดการศึกษาให้กับผู้พิการอย่างไรบ้างคะ
ครับ <coughs> ในส่วนของกศนสองพี่น้องที่ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับผู้พิการนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราได้นำนโยบายของสำนักงานกศนเนี่ยไปไปกระจายให้สู่กับผู้พิการ ซึ่งคนพิการส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ต้องยอมรับว่าสังคมส่วนหนึ่งยังไม่ยอมรับผู้พิการ แม้แต่ต้นตัวผู้ปกครองหรือผู้ดูแลผู้พิการเองก็ยังไม่ค่อยเปิดประเด็นนี้ออกมา
ค่ะ
เราก็ในฐานะที่เป็นกศนก็พยายามที่จะดึงคนพิการเหล่านี้เอามาสู่ในสังคมเพื่อให้เขาอยู่ในชุมชนได้อย่างอย่างมีความสุขเนี่ย ทีนี้ในส่วนของการจัดการศึกษาเนี่ยในส่วนของกศนเนี่ยอย่างผมได้ได้ไปดำเนินการอยู่ในสามส่วน คือส่วนแรกเนี่ยเราเราจะ คัดเลือกคนที่สามารถที่จะเรียนในการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ ซึ่งในสามร้อยกว่าคนของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคน ซึ่งในละหนึ่งร้อยแปดสิบคนเนี่ยเราให้เขาลงเรียนในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานควบคู่ไปกับในเรื่องของ เอ่อการจัดการศึกษาทางด้านทักษะชีวิต เพื่อให้เขามองด้วยว่าทักษะชีวิตเขาเขาเป็นอย่างไรเขาควรจะอยู่ในสังคมได้อย่างไร
ค่ะ
รวมถึงการอยู่ในครอบครัวเองเนี่ย ทำอย่างไรถึงจะให้เขาไม่มีภาระไม่เป็นภาระของครอบครัวนะครับย้อนมาที่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเราจัดให้เหมือนกับคนที่เรียนในระบบปกติของกศน
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าความพิการของเขาเนี่ยเป็นอุปสรรค
ก็จะมีหลายประเภทนะคะ
มีหลายประเภทครับคนพิการของกศนเรามีถึงเก้าประเภท
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่ากศนเองเนี่ยก็ไม่ได้สามารถจัดให้กับคนทั้งเก้าประเภทได้ทั้งหมดในเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะคัดกรองเอาเฉพาะคนที่ที่มีศักยภาพพอที่จะ
เข้าคลาสได้เรียนได้อืม
เรียนได้ หรือมีความต้องการที่อยากจะเรียนเพื่อไปพัฒนาเขาทางด้านองค์ความรู้นะครับอันนี้เราก็จะจัดการศึกษาให้โดยเรามีครูที่ทำหน้าที่สอนคนพิการเนี่ย
ค่ะ อืม
ไปดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้ถึงที่บ้าน
อ
เนื่องจากว่าเรามืองเห็นแล้วว่าคนพิการเนี่ยการที่จะให้เขาเคลื่อนย้ายมาเรียนตามกลุ่มเหมือนกับคนปกติเนี่ยค่อนข้างยาก
ม จะลำบากนะ ค่ะ
เราก็ส่งครูเนี่ยเข้าไปลงในพื้นที่อันนี้เป็นจุดเด่นของกศนที่ว่าเรามีครูลงไปในพื้นที่ไปอยู่กับบ้านเขาเลย นอกจากสอน ผู้เรียนแล้วเนี่ยคนพิการแล้วเนี่ยเรายังให้ให้ความสำคัญกับผู้ดูแลหรือผู้ปกครองด้วยว่าเราควรจะต้องตกลงกันก่อนว่าเมื่อเราไปดูแลคนพิการของเขาแล้วเนี่ยลูกหลานของเขาแล้วเนี่ยเขาต้องให้การยอมรับแล้วก็ให้โอกาสคนพิการในครอบครัวเขาหรือที่เป็นลูกหลานเขาเนี่ยได้ก้าวออกมาสู่สังคมณวันนี้ที่ที่เราภูมิใจมากที่สุดก็คือว่าเราสามารถนำคนพิการส่วนหนึ่งเนี่ยออกมายืนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขละ
อืม ค่ะ
จนที่เขาเกิดความคุ้นเคยกันในสังคมแล้วเขาก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้บางบางครั้งในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ในเรื่องของการจัดการศึกษาเนี่ยด้านแรกก็คือด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานส่วนด้านที่สองเนี่ยเราก็ไม่ลืมที่จะมองในเรื่องของทักษะชีวิตของเขาว่า ถ้าเขาพิการประเภทหนึ่งเนี่ยเขาควรจะดำรงชีวิตอยู่ยังไง
อืม
บางคนต้องยอมรับว่าเขาดูแลตัวเองไม่ได้ ครูของผมเนี่ยต้องต้องเข้าไปบางทีต้องต้องดูแลในเรื่องของการอาบน้ำ
กึ่งๆพยาบาลด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
อืม
บางคนแล้วแล้วแต่ความพิการของเขาเนี่ยครับเขาเขาอยู่อย่างด้วยความยากลำบาก
ค่ะ
ครูเราเข้าไปเนี่ยก็ไปช่วยจัดการในเรื่องของทักษะชีวิตให้การดูแลตัวเองเรื่องของความสะอาดเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวว่าอะไรที่เขาพอจะช่วยได้เพราะบางคนเนี่ยเขาเขาไม่กล้า
ค่ะ
เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกเนื่องจากว่าบางทีเขาจะรู้สึกถึงว่าปมด้อยของเขาที่พิการ
อายอืม
ทีนี้มันก็ต้องได้แรงสนับสนุนนอกนอกจากผู้ปกครองแล้วผู้ดูแลแล้วเนี่ยทางส่วนของภาคสังคมเนี่ย
ค่ะ
นะก็ต้องช่วยกันด้วยว่าเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในส่วนรวมแล้วเนี่ยก็อยากให้เขาแสดงออกและให้เขาได้มีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งอะที่ที่สามารถอยู่ร่วมกันกับคนปกติได้โดยที่ไม่ได้เป็นภาระอะไรมากมายนะครับอันนี้กศน.ก็ไปดำเนินการสอนในเรื่องของทักษะชีวิตให้
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคนพิการหลายประเภทหลายคนที่ที่ดูแลกันอยู่เนี่ยเราก็จะสอดแทรกในเรื่องของอาชีพ บางทีคนพิการเขาต้องการอาชีพนะฮะแต่เขาไม่รู้ว่าอาชีพอะไรของเขาที่จะทำให้เขาเนี่ย
ค่ะ
มีรายได้ขึ้นมาได้
ค่ะ
บางคนเนี่ยถ้าเกิดเราไปสอนอาชีพให้เขาเนี่ยแล้วเขามีรายได้เราเอาสินค้าของเขาที่เราไปเปิดแล้วเนี่ยไปสอนเขาอย่างบางทีทำแค่พวงกุญแจง่ายๆ
ค่ะ
นะครับหรือของผมที่ทำเนี่ยนอกจากทำพวงกุญแจง่ายๆแล้วบางทีเราทำพรมเช็ดเท้าซึ่งทำง่ายๆ
อื ม
เสร็จแล้วหน่วยงานของเราก็คือมีงานหรือมีกิจกรรมที่ไหนใครไปใครมาเราก็เอามาจำหน่ายแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของคนพิการ
สนับสนุน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็ให้ให้ความกรุณาที่ซื้อไปเราก็เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปให้กับผู้พิการเขาดีใจมากครับว่าเออเขาเขา เขาไม่ได้เป็นภาระกับครอบครัวกับสังคมแล้วนะ
แล้วเขาก็เกิดความภาคภูมิใจว่าเขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่รู้แต่พอเราเข้าไปเนี่ยเขาก็บอกเออเขาก็ยังยังยังมีโอกาสที่จะสร้าง
อืม
สร้างฐานะสร้างความรู้สึกของเขาว่าเออเขาก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนที่แหมไม่มีคุณค่าอะไรในสังคมนะครับอันนี้เราก็พยายามดึงเอาขึ้นมาแต่อีกส่วนหนึ่งที่ที่เราไปเพิ่มเติมนอกจากเรื่องของพื้นฐานแล้วเรื่องของอาชีพแล้วเนี่ยเราก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งของกศนของเราเนี่ยเรามีแหล่งเรียนรู้ที่มากมายในพื้นที่ในชุมชนโดยเฉพาะเรามีกศนตำบลขึ้นมาเรามีบ้านหนังสืออัจฉริยะตามนโยบายของสำนักงานเนี่ย
ภาระของใครอืม ค่ะ ค่ะ
คนพิการพวกนี้เขาได้มีโอกาสได้เล่าเรียน นะครับเขามีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ตามอะไร ที่เขาอยากจะเรียนมาห้องสมุดอย่างเงี้ย
จุดชุมชนที่เขาสะดวกอืม
ใช่ฮะ บางทีวันเด็กเนี่ย ผมก็มาเลยมาที่ห้องสมุดประชาชนเราก็จัดกิจกรรมทั้งมีทั้งเกมมีทั้งการละเล่นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เขาก็คือว่า
ค่ะ
เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของที่เขาไม่เคยรู้บางทีมาห้องสมุดก็มาดูทีวีบ้าง มาดูภาพการ์ตูนบ้างมาดูภาพมาหัดระบายสีบ้างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งพิการที่หลากหลาย ในหนึ่งร้อยกว่าคนของสามร้อยกว่าคนของสุพรรณบุรีเนี่ย ก็ยังมีส่วนอีกเป็นหลายพันคนนะครับที่เราไม่ได้จัดการศึกษาให้แต่เราก็จะไปดูแลในเรื่องของทักษะชีวิตให้
อื
เพราะฉะนั้นในเรื่องของทักษะชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราเราให้ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสนะ
ค่ะ
อย่างการเรียนรู้ตามอัธยาศัยเนี่ยเราพยายามจะจัดให้เขาได้ได้เกิดความรู้ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เรียนหนังสือ
ใช่ค่ะ
เราเอามาเรียนในระดับประถมมัธยมก็ไม่ได้
ค่ะ
เราก็ไปสอนเหมือนกับคนทั่วไปที่เขาลืมหนังสือเหมือนกับสอนผู้ไม่รู้หนังสือให้เขาได้
อืมรู้บ้าง
หัดอ่าน หัดเขียนเขามีความสุขนะบางทีเนี่ยไปเจอหน้าครูเนี่ยเขาบอกว่าวันไหนถ้าครูไม่ไปเขายังถามหาบอกกับผู้ปกครองว่าเอ๊ะเมื่อไรครูจะมาสอนให้เขาอ่านหนังสือในกรณีที่เขายังอ่านไม่ได้
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ เห็นตัวอย่างเนี่ยหลายๆคนดูจะน้องๆจะเป็นผู้พิการทางสมองนะคะแต่ก็เราเราก็สามารถที่จะสอนให้เขาดูแลตัวเองในเบื้องต้นได้และถ้าเผื่อเขาไม่ถูกกีดกันออกไปจากสังคมเขาก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้ตามลำดับด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราไปให้ให้ความเป็นกันเองแล้วไม่ไม่ได้รังเกียจเขาแล้วดึงของเขาออกมาให้ให้เขาเหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความสำคัญในกับชุมชนกับครอบครัวนะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้โดดเดี่ยวเขาก็พร้อมที่จะทำตามครูทีนี้คุณครูของเราก็นอกนอกจากทำในเรื่องอย่างอื่นแล้วแม้แต่คุณธรรมจริยธรรมเราก็สอนเขาสอดแทรกเข้าไปอย่างเช่นเอ๊ะถ้าอยู่บ้านเนี่ยพอที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ล้างจานถูบ้านนะอย่างเนี้ยเขาเขาเขาก็ไม่เป็นภาระของของครอบครัวอย่างเนี้ยเขาก็จะแสดงออกแต่แต่ต้องขอเรียนว่าบางครั้งเนี่ยการที่มีคนพิการจำนวนมากเนี่ยก็ต้องขอความกรุณาว่าทางผู้ปกครองเองเนี่ยก็ต้องให้โอกาสที่เขาออกมาแสดงออกในสังคมด้วยเพราะผู้ปกครองหลายท่านบางทีก็ยังยังยังไม่พยายามที่จะปล่อยเด็กออกมาให้ก้าวเข้าสู่สังคมซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่เราน่าจะช่วยกันสนับสนุนให้เขาก้าวออกมาสู่สังคม
อืม ค่ะ อืม ยิ่งปิดกั้นเขายิ่งไม่ไม่สามารถที่จะอยู่กับสังคมได้เพราะฉะนั้นต้องเปิดโอกาสนะคะเสียงตอบรับจากคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะพอเรามีคุณครูไปถึงบ้านแบบนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่หลายๆครอบครัวน่าจะให้ความร่วมมือดีมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ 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 นะ พูดดีมากเลยครับตอนนี้ถ้าพูดถึงกศนว่าครูสอนคนพิการของกศนไปเนี่ยในชุมชนในสังคมให้การยอมรับครูผู้สอนคนพิการมากเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราไปกระตุ้นให้เขาเกิดความรู้สึกว่า
อืม
เขาก็คนเราก็คนถึงแม้เขาจะพิการแต่เราสามารถที่จะดึงเขาขึ้นมาสู่สังคมได้ให้เขาเห็นโลกอันกว้างไกลอันนี้ได้แล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งบางคนเนี่ยอย่างของผมเนี่ยบางคนเนี่ยตอนนี้เรียนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นละ
ค่ะ อืม โอ้
แล้วเขาก็คาดหวังว่าถ้าเขาเรียนจบเขาอาจจะไปต่อได้ที่ไหนถ้าต่อไม่ได้เขาก็อยากจะมีอาชีพที่พอเลี้ยงตัวเองหรือบางครั้งเขายังคิดถึงครอบครัวว่าทำไมจะเลี้ยงครอบครัวด้วยได้เลย
อืม โอ้น่ารักมาก
อันนี้นะครับคือเป็นความภาคภูมิใจของเรามากครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเราเนี่ยได้มีส่วนช่วยบรรเทาปัญหานะคะที่เรียกว่าเป็นปัญหาสังคมเหมือนกันเพราะว่าผู้ที่พิการเนี่ยบางครั้งรู้สึกว่าพึ่งพาตัวเองไม่ได้เป็นภาระอาจจะมีสภาพจิตใจ
ครับ
ที่ลำบากใจทั้งคนที่เป็นผู้พิการแล้วก็ครอบครัวด้วยซ้ำแต่อันนี้เท่ากับว่าเราไม่ได้ช่วยแค่ผู้พิการแต่ยังรวมไปถึงครอบครัวนับร้อยครอบครัว
ครับ
ที่เราได้ทำความเข้าใจแล้วก็ให้เขาสามารถมองโลกในอีกมุมได้อีกด้วย
ใช่ครับ
นะคะนี่ก็คือการศึกษาเนี่ยสามารถพัฒนาได้ทั้งความรู้ทั้งเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของสังคมด้วยนะคะขอบคุณทางด้านของคุณพรเทพทัศนสุวรรณนะคะผู้อำนวยการกศนอำเภอสองพี่น้องที่ที่มาทำให้เราเห็นภาพตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านรองผอ.จังหวัดได้สรุปก่อนว่าในส่วนของการให้การสนับสนุนเนี่ยในเชิงนโยบายของจังหวัดเนี่ยมีการสนับสนุนเรื่องของผู้พิการเป็นพิเศษอย่างไรบ้าง
ครับก็ต้องขอนำเรียนอย่างนี้นะครับก็คือในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลอำเภอ เรารับนโยบายมาแล้ว
ค่ะ
ก็ได้เชิญคณะกรรมการ
ค่ะ
คณะกรรมการกศนจังหวัด เชิญประชุมก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ผมได้มีโอกาสนำเรียนกับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หลายกิจกรรมที่ท่านได้เชิญผมไปเป็นกรรมการ พิจารณาแล้วก็เขียนโครงการร่วมกัน
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คนพิการที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณจะได้รับ นอกจากกิจกรรมของกศนที่เรามีงบประมาณดำเนินการแล้ว งบประมาณส่วนหนึ่งเราได้จากกองทุนคนพิการ
อืม
นะครับ และโดยพมจ.ได้ช่วยเหลือสนับสนุนในการนำโครงการนี้ไปนำเสนอของงบประมาณจากกองทุน
ค่ะ
น่าจะเป็นมรรคเป็นผลก็น่าจะสิ้นสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยแหละครับ ตัวแทนคนพิการเช่นคนตาบอดก็จะมีอาชีพ ที่เห็นเห็นก็จะมีอาชีพที่เด่นๆได้สองคนนะครับเขากำลังเริ่มที่จะนำเงินงบประมาณนี้มาใช้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการบริบาลคนพิการ ได้พูดคุยกับท่านสาธารณสุขจังหวัดว่าทักษะในการบริบาลหรือการดูแลคนพิการเนี่ยครูกศนไม่ได้เก่งหรอกนะ อยากจะให้สาธารณสุขได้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 ช่วยอธิบายหรือสอนให้หน่อย
ต้องทำงานร่วมกันนะ <chuckles> อืมอาจจะต้องไปด้วยกัน <chuckles>
นะครับ อาจจะไป ไปด้วยกันก็ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ
ใช่ค่ะ
ได้นำเรียนท่านนายกอบตหลายๆแห่งว่าขอเถอะว่าเรา มาดูแลร่วมมือช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือการดูแลอาชีพ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการบริการให้กับประชาชนได้เกิดความสุข และมีรายได้เพิ่มขึ้น ครับกศน.ก็ยินดีร่วมกิจกรรมต่างๆกับพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเรามีภาคีเครือข่ายที่ช่วยกันทำงานต้องทำงานกันเป็นระบบนะคะถึงจะครบวงจรอย่างนี้ในช่วงแรกนี้นะคะต้องขอบคุณคุณพรเทพทัศนสุวรรณด้วยนะคะผู้อำนวยการกศนอำเภอสองพี่น้องที่มาพูดคุยกันนะคะลาในช่วงนี้ก่อนเพราะว่าช่วงหน้ายังมีแขกรับเชิญอีกเยอะมากเลยขอบพระคุณนะคะ แต่ว่าท่านรองผอ.สันติยังอยู่ด้วยกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องของกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านในจังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะ
ครับผม
พร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน พบภาษาประเทศเพื่อนบ้านกับรายการสอนภาษาเขมรนิเยียเพียซาขแม
นี่ใกล้ชิดกันจะถามนี่เลยถามตรงๆว่าชื่อ
คำศัพท์และสำนวนภาษาเขมรกัน
ฟังสำเนียงเรียนรู้ประโยคสำคัญอาทิ
ពួកយើង សុខសប្បាយជាទេ ចុះលោកគ្រូ វិញយ៉ាង
การทักทายการกล่าวคำขอโทษและการกล่าวคำ
អូន សុខសប្បាយ ឬទេ
កៃ
ขอบคุณ พบบทสรุปที่เข้าใจง่ายพร้อมอาจารย์พลอยแสงลอย
ខ្ញុំរីករាយ ណាស់ដែលបានជួប ឯង តើឯង សុខសប្បាយ ទេ
ผู้เชี่ยวชาญภาษาเขมรจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
แล้วก็อีกคำคำหนึ่งจะใช้คำว่าว่ามีคนมาหาหรือมีคนมาติดต่อเนี่ย
มารับชมทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา
เราเป็นผู้ต้อนรับเนี่ยเราจะไปบอกว่าสู้สได
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถฟังภาษาเขมรรู้เรื่อง
សូមជម្រាប លា
และสื่อสาร
សូមទោស
ที่ชุมชนหรือกล่าวแบบลักษณะมีคนมีกลุ่มชนหมู่มากเนี่ยก็อาจจะ
เข้าใจแล้วนะครับ
พัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่เข้าใจ และเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยวันจันทร์รู้คำศัพท์ที่ใช้บ่อย มาติดตามวันละนิดกับรายการภาษาอังกฤษติดดิน วันอังคารมาสร้างความมั่นใจในการสนทนากับประโยคที่จำเป็นต้องใช้เพื่อประกอบอาชีพ มาติดตามชมรายการภาษาเพื่ออาชีพ วันพุธเรียนภาษาอังกฤษให้สนุกมาฝึกพูดพร้อมมิสเตอร์อดัมแบรดชอว์ผ่านรายการ English Plaza เข้าใจภาษาอังกฤษพิชิตความกลัวที่จะใช้สื่อสาร มาสร้างความมั่นใจในการสนทนากับชาวต่างชาติ พบกันในวันจันทร์ถึงวันพุธ ช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงเย็นออกอากาศซ้ำเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาเรียนภาษาอังกฤษกับ อี ที วี ด้วยกันนะคะ
รายการของเรานำเสนอเรื่องราวของชีวิตและก็แนวคิดของผู้คนที่หลากหลายนะครับ เป็นการเปิดมุมมองสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็อาจจะเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตให้แก่คุณผู้ชมได้นะครับ
อย่างนี้เลยนะ
พบธรรมะดำเนินชีวิตของคุณดนัยจันเจ้าฉายผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจมากมาย
เราไม่มีอารมณ์เหงา อารมณ์กลัว เอ่อ วิตกกังวลเบื่อ ว้าเหว่มันจะไม่มีอารมณ์อย่างนี้เลย
จากนั้นมาติดตามผู้เชี่ยวชาญเรื่องความรัก จับเข่าคุยกับเจ้าของรายการวิทยุ Club Friday โดยดีเจพี่อ้อย หรือมารับชมความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของโค้ชออสผู้สร้างชื่อเสียงด้านกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และอีกหนึ่งตัวอย่างกับการพูดคุยกับนักเขียนไฟแรง คุณขุนเขา สินทุเสน เขจรบุตรในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่นำพามาสู่ความสำเร็จ ติดตามประสบการณ์จากบุคคลดัง ปรับทัศนคติ เปลี่ยนวิธีคิดเพื่อค้นพบความสุข มาติดตามชมรายการ หลักชีวิต ออกอากาศวันอังคารเวลา สิบสามนาฬิกา และวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ทันใจการศึกษาก่อนใคร ฉับไวข่าวประชาสัมพันธ์ของกศน
ตั้งสรรสร้างชาติที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรได้เปิดการเรียนการสอน
ทั่วประเทศ น่ารู้ด้วยสกู๊ปข่าว เจาะลึกด้านอาชีพและการศึกษา พบความเคลื่อนไหวในกระทรวงศึกษาธิการอย่างใกล้ชิดจากทีมข่าวอีทีวี
ได้เกิดความร่วมมือการพัฒนาโรงเรียนศูนย์ประสบการณ์วิชาชีพครู
มาเกาะติดสถานการณ์ในช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์ และวันอาทิตย์ ติดตามทุกฝีก้าวกระทรวงศึกษาธิการ อย่าพลาดชมข่าวการศึกษากันนะครับ
ดูแลสุขภาพเพียงวันละหนึ่งชั่วโมงไปกับการออกกำลังกายแบบต่างๆ
สองหนึ่งครั้ง
พบกับ Exercise Time ในวันจันทร์ ส่วนวันอังคารมาซ้อมเต้นสร้างเสริมสุขภาพในออกกำลังกายเพื่อสุขภาพชุดแอโรบิก วันพุธ
ขึ้นนะคะ
ได้เวลาคลายกล้ามเนื้อกับรายการ
เดียวที่เราเล่นนะคะเพื่อเป็นการประหยัดเวลา
ยืดเส้นยืดสายส่วนวันพฤหัสบดีฝึกลมปราณด้วยศาสตร์แผนจีนในไทจีชี่กง วันศุกร์มาสนุกกับการฟิตหุ่นให้เข้าเชฟกับรายการ
สอง สาม สี่ยืดตัวขึ้น ช้าๆยืดหลังให้ตรงนะครับอีกด้านหนึ่ง
หุ่นสวยด้วยฟิตเนส วันเสาร์สืบสานวัฒนธรรมไทยติดตามการรำแบบไทยกับรายการรำวงมาตรฐานและวันอาทิตย์เต้นให้มั่นใจมาฝึกซ้อมพร้อมกับลีลาลีลาศ
นะครับ
อย่าพลาดชมรายการที่จะเสริมสร้างสุขภาพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาผ่านทาง อี ที วี นะครับ เอาใจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครบครันครบรสความรู้ในวันจันทร์
เนี่ย
พบตัวอย่างเลขยกกำลังผ่านโจทย์คณิตศาสตร์พร้อมอาจารย์รณชัยมาเจริญทรัพย์จากโรงเรียนสายน้ำผึ้ง
ไม่เท่ากันนะครับ ก็เป็นหกเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบกัด มต้น ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ
วันอังคารพบวิทยาศาสตร์น่ารู้พร้อมกับอาจารย์รัศนีสุขพนิษนันท์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
เป็นพวกแรกที่เริ่มมีทางเดินอาหารสมบูรณ์ค่ะ คือมีปากมีทวารหนัก นะคะน้องตรงนี้ รายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียน
วันพุธพบกลยุทธ์การทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษกับอาจารย์จาก N Concept E-Academy
นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครู
ในวันพฤหัสบดีรู้ลึกซึ้งเรื่องพยัญชนะไทยกับอาจารย์วรทนอนันตวงศ์หรือครูกอล์ฟ
นะครับวิชาภาษาไทย
วันศุกร์รอบรู้รอบโลกกับครูป๊อปอาจารย์ณัฐณัฐเลี้ยวไพโรจน์ในวิชาสังคมศึกษา น้องๆสามารถติดตามชมรายการติวเต็มพิกัดมอต้นได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง อี ที วี เท่านั้นนะครับ
Facebook
Twitter
ไลน์
Instagram
คุณรู้หรือไม่ว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเหล่านี้มีอันตรายยังไงแอบแฝงซ่อนอยู่บ้าง
สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้อาจจะเป็นพิษภัยต่อคุณก็ได้
พบสามเซียนขั้นเทพด้านไอทีของไทยพี่หนุ่ยพี่หลามและอาจารย์สุภเดชที่จะแนะนำการท่องโลกออนไลน์อย่างปลอดภัยและใช้ประโยชน์ต่างๆจากแอปพลิเคชันยอดฮิต ทำความเข้าใจจุดเด่นของโซเชียลมีเดียเพื่อเลือกเล่นเลือกใช้ตามใจท่านผู้ชมมาติดตามรายการโลกออนไลน์ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาและวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาผ่านทาง อี ที วี นะครับ
ค้นคำตอบที่ถูกต้องลงบนกระดาษคำตอบ เตรียมพร้อมกับแนวข้อสอบให้ทดลองทำในช่วงล็อกคำตอบ รบอรรถรสตามสาระความรู้พื้นฐานรายวิชาวิทยาศาสตร์ มาทบทวนพร้อมกับอาจารย์เทียนดนัยเสริมบุญไพศาลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มาเข้าใจเนื้อหาตลอดหนึ่งชั่วโมง กับรายการกระดาษคำตอบกศนมปลาย วิชาวิทยาศาสตร์ ออกอากาศทุกวันอังคาร เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา มาอิ่มเอมความรู้หลังรับประทานอาหารมื้อกลางวันพร้อมกันนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะเราจะมาชมคลิปค่ะซึ่งสายใยกศนก็เชิญชวนมาตลอดนะคะว่าให้สำนักงานกศนทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลที่มีบ้านหนังสืออัจฉริยะส่งคลิปที่ส่งเสริมการอ่านกันเข้ามาวันนี้ผู้ที่ส่งคลิปมาก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะมาจากอำเภอหนองหญ้าไซนะคะซึ่งก็